นิดนึงนะคะ โอเค เราเหลืออีก2ขั้นตอน หายใจเข้าลึกๆเก่งแล้วค่ะ เก่งแล้ว ถ้าเกิดไม่ไหวบอกอิงได้เลย อิงหยุดให้ทันที 10% เสร็จค่ะ อันนี้เป็นหนองมานานหรือยังคะ
ก็ระยะหนึ่ง
ระยะหนึ่งคือ1เดือนได้ไหมจ๊ะ โอ้ เห็นแล้วสาเหตุที่ทำให้พี่เป็นหนอง ตัดออกไม่หมดมันจะทะลุข้างๆ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ขอดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
กับปัญหา
<laughs> เหมือนน้
ไม่ดูไม่ได้
องอยู่ที่เรา
ไม่สะใจ
นี่มันมีแง่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ คุณพี่อาจจะตอนที่ตัดอาจจะเห็นไม่หมด นี่แหละค่ะ
ใช่
ถึงบอกว่าตัดเล็บทุกครั้งต้องตะไบทุกครั้ง การตะไบมันเป็นการรีเช็คอีกรอบนึงว่ามันมีหรือเปล่า
อืม
ติ่งเล็กๆแค่นี้ทำให้พี่เป็นหนองได้ อยากดูไหมจ๊ะ เองเช็ดให้ นี่จ้า เอากลับบ้านด้วยไหม
ไปดูไง
<laughs> ทำซะทำการทำงานไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ตัวปัญหา
<laughs> อันนี้ลางานมาแล้วกี่วันคะ
พี่ผมกลับ ผมงานแต่วันที่4ครับ
วันที่4 โอ้โห วันนี้วันที่8
แล้วเมื่อคืนนี้ หายมือกองไม่ได้ผมก็ไปสัมภาษณ์ตะกี้ที่เอ็มเนี่ย
โอ้
เล่นแล้วก็ไม่ไหวแล้วยกมือเขาหามาแทนทุบ
ค่ะ น้ำตาจะไหลนะคะ
โอ้โหมันสะเทือนเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ปวดฟันกับปวดเล็บขบนี่มันเจ็บจี๊ดถึงใจเลยนะคะ อันนี้เป็น first aid ของอเมริกานะคะ ฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% นี่ให้ดู เช็ด อิงจับอีกรอบนึง
โอเคครับ
อ้าวจับได้แล้ว เมื่อสักครู่จับไม่ได้
วัดไหม
ฮะ
วัดไหม
มา เดี๋ยวอิงวัดให้ดูจ้ะ อันนี้คือรักหลงรักเขา <laughs> ก็เลยเก็บไว้ใช่ไหมจ๊ะ
เอาไว้เป็นที่เตือนใจ
เอาไว้เป็นที่เตือนใจ โอ้โอ้ ชื่อ ใหญ่อยู่นะคะ
พอดีครับจะได้ส่งให้แฟนที่ญี่ปุ่นเขาดูเลย เขาก็เป็นห่วง
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงอิง สัญญาว่าอิงเดี๋ยวอิงดูแลให้ค่ะ
ตอนแรกก็จะไปโรงพยาบาลก็หาข้อมูลหาไม่เจอ ก็ search หาดู
เห็นไหม เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวสงสารลูกค้ายังแบบมา บางคนอยากรู้ว่าอันโฟมโฟมอันนี้คืออะไร เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ อันนี้เป็น first aid เหมือนกันแต่เป็น for kids นะคะฆ่าเชื้อโรคได้เช่นกันค่ะ นิดหนึ่งนะคะ มอสครับ ขอ
โลกนะ
ดีใจที่โล่งนะคะ เมื่อกี้แค่แตะนิดนึงก็ไม่ได้ อันนี้ไม่เจ็บถูกไหมคะ ถ้าไม่เจ็บไม่ต้องตัดนะคะ บางคนคิดว่า ทำไมไม่ตัด เพราะไม่เจ็บ ไม่เจ็บก็ไม่จำเป็นต้องตัดค่ะ เราแค่ทำความสะอาด เขี่ยดิน ตัดหนัง
ทีนี้จะไม่ไปป่าก็คุณเลยใช่ไหม
ตัดเหมือนอิงก็ได้ค่ะ ตัดแล้วตะไบอะค่ะ วิธีการตัดเล็บที่ถูกวิธีอยู่หน้าเพจอิงเลยค่ะ เปิดดูได้นะคะ เปิดเข้าไปหน้าเพจมันจะเป็นโพสต์ปักหมุดใช่ไหมคะ ดูที่โพสต์ปักหมุด แล้ว กดเข้าไปในคอมเมนต์ค่ะ
ครับ
อยากตัดตอนไหนกดดูได้เลยค่ะ พี่เอียงให้หนูหน่อยนะคะ หนังตรงนี้มัน เป็นหนองมาค่อยๆเก็บ วันนี้ได้ไปทำงานไหมจ๊ะ วันนี้ยังลาหยุดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับคงจะหลังสงกรานต์นู่น
อ๋อ โอเค
ไม่งั้นมัน ก็จะ ระบม คือให้มันชัวร์ๆหน่อยค่อยไป
อ๋อ ได้ค่ะ อันนี้อิงพยายามค่อยๆทำให้อยู่นะคะ
เวลาที่ทำงานก็ดูว่าเออ เอามาตัดจริงๆเนี่ย